ในข้อที่สองนี้นะครับเขาให้ทำการวัดความยาวของด้านและระบุว่าเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดก็คือรูปสามเหลี่ยมที่เห็นตรงนี้ นะครับเป็นสามเหลี่ยมชนิดใดโดย ในส่วนของข้อที่หนึ่งเราเน้นไปที่เรื่องของมุมนะครับในส่วนข้อที่สองเนี่ยเราใช้ด้านในลักษณะของการพิจารณานะครับเพราะว่าโจทย์บังคับมาเลยครับพิจารณาจากความยาวของด้าน ดังนั้นครูก็วัดความยาวมาให้เราเลยนะครับ เขียนเป็นตัวเลขกำกับเอาไว้ให้นะครูไม่สามารถที่จะโชว์ได้นะครับ ดังนั้นเขียนกำกับมาไว้ให้ก่อน ดูในข้อที่หนึ่งเลยนะครับสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ สามเหลี่ยม วี เอ เอ็น นะครับสามเหลี่ยม วี เอ เอ็น van นะครับ เราจะเห็นว่าด้านทั้งสามด้านเท่ากันอย่างนี้คือ เราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าถูกต้องไหมครับ ดังนั้นในข้อนี้นะครับถ้าเราจะทำการพิจารณาและอธิบายเหตุผลเข้าไปก็คือ เนื่องจากอะไรครับ ขนาดของ วี เอ นะครับขนาดของ เอ เอ็น และขนาดของ วี เอ็น นั่นเองครับมันมีขนาดเท่ากันดังนั้นสามเหลี่ยม วี เอ เอ็น จึงเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ คำอธิบายนะครับก็คือเนื่องจากขนาดก็คือเราเขียนเป็นอย่างนี้นะ M นะครับขนาดของ วี เอ คือตัวนี้ครับ เท่ากับขนาดของ เอ เอ็น คือตัวนี้นะครับและเท่ากับขนาดของ เอ็น วี คือตัวนี้นะครับก็คือส่วนของเส้นตรงตรงนี้นะ มันมีขนาดเท่ากันนะครับดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม วี เอ เอ็น นะครับ วี เอ แล้วก็ N เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ในโจทย์ให้พิจารณาความยาวด้านนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าครับ พิจารณาจากความยาวด้านนะ ถ้าพิจารณาจากมุมเหมือนในข้อที่หนึ่งมันจะตอบว่าอะไรครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะถ้าพิจารณาจากมุมก็เป็นสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับ อ่ะมาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองครูวัดมาให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ครับ โอ เอ็น หรือ เอ็น โอ นี่สี่เซนติเมตร เอ็น เอส นะครับ ห้าเซนติเมตรและ โอ เอส นะครับอยู่ที่สี่เซนติเมตรครับ เราสังเกตว่าสองอันนี้เท่ากัน ดังนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรครับพิจารณาจากด้าน นะครับ ถ้าพิจารณาจากมุมเราต้องมีมุมให้เห็นนะครับแล้วเราจะต้องพิจารณาดูว่าเป็นมุมประเภทไหนมุมแหลมไม่เหมือนกันก็น่าจะตอบมุมแหลมถูกต้องไหม แต่พิจารณาจากด้านแล้วเราเห็นว่ามีด้านเท่ากันสองด้านด้านนี้ไม่เท่ากับคนอื่นเขา นะครับ เราเรียกว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ เนื่องจาก ขนาดของ โอ เอ็น และขนาดของ โอ เอส มีขนาดเท่ากันนั่นเองครับ เนื่องจากขนาดของ โอ เอ็น นะครับ เท่ากับขนาดของ โอ เอส มีเท่ากันสองด้านแล้วนะครับ ดังนั้นสามเหลี่ยม เอส โอ เอ็น นะครับ เอส โอ เอ็น จึงเป็นสามเหลี่ยมนะครับ หน้าจั่วครับ ข้อที่สามต่อเลยครับ ข้อที่สามนะครับ เราได้ขนาดสามเซนติเมตรนะครับ ห้าเซนติเมตร และสี่เซนติเมตรครับ สามเหลี่ยมทองอนะครับ สามเหลี่ยมทองครับ ทีนี้เราเห็นอะไรมั้งครับ เราสังเกตว่าไม่เท่ากันเลยสักด้านหนึ่งนะครับ ไม่เท่ากันเลยนะครับ พิจารณาจากด้านนะ เรามองไปที่ด้านนะครับ ด้านไม่เท่ากัน ดังนั้น ทั้งสามด้านเมื่อไม่เท่ากัน รูปสามเหลี่ยมก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าครับ เราก็อธิบายไปครับว่าแต่ละด้านมันไม่เท่ากัน มันเลยเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าครับ มันจึงเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะ ข้อที่สี่ต่อเลยครับ เห็นขนาดไหม สี่จุดสาม สี่จุดสาม อย่างนี้แสดงว่าด้านสองด้านนี้เท่ากันครับ พอเจอสองด้านเท่ากันเป็นหน้าจั่วทันทีเลยนะ ถ้าเกิดเท่ากันสามด้านเป็นด้านเท่านะ สองด้านเท่ากันก็จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ สามเหลี่ยมพรหมครับ พรม เป็นสามเหลี่ยมด้านจั่วเนื่องจากพลและรม เท่ากันนั่นเองครับ มาดูกันต่อที่ข้อที่ห้าเลยครับ ข้อที่ห้าเห็นอะไรครับ เห็นความเท่ากันของสองด้านนี้อีกแล้วครับ ด้านนี้ไม่เท่านะ นี่สี่เซน นี่สี่เซนเท่ากันนะครับ ดังนั้นก็จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลยกับข้อที่สี่ในข้อที่หกครับ เห็นอะไรครับ เราพิจารณาจากด้านวัดความยาวออกมานะครับ ไม่เท่ากันเลยสักด้านหนึ่ง ดังนั้นก็บอกได้เลยครับว่า ในส่วนของแต่ละด้านนี้นะครับ ส่วนเส้นตรงหอดอตรงนี้นะครับ ดม แล้วก็หอม มันไม่เท่ากันเลยนะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าครับ หอมอดอหมดเนาะ งั้นเราจะใช้ชื่อนี้นะครับ เราเสร็จครบทุกข้อแล้วครับ